ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับที่เราจะมาคุยวิเคราะห์กันนะครับว่าภาพรวมตลาดเป็นยังไง ราคาน้ำมันราคาทองคำเป็นยังไงนะครับทิศทางหุ้นรายตัวเป็นยังไงบ้างและแล้วแต่คำถามที่จะถามเข้ามานะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับในเพจของไอร่าเรานะครับ Facebook ไอร่านะครับแล้วก็ในเพจของ Money Station นะครับพันธมิตรของเรานะครับแต่เราจะตอบในเพจไอร่าเราก่อนนะครับ นะครับวันนี้ก็วันที่เก้าเดือนเก้านะครับก็พอดีเป๊ะเลยนะครับเป็นวันช้อปปิ้งนะครับแล้วก็หุ้นไทยก็ลงมาถึงแนวรับใหญ่ นะครับเป็นที่ผมเคยเรียน เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าหลุดพันสามไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมาถึงแนวรับใหญ่แล้วยังไงนะครับ นะครับเอ่อปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับนี่คือภาพของตลาดเรานะครับลงมาตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับเป็นระยะทางเกือบสิบจุดแล้วนะครับเป็น reversal pattern ในระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เปิดอยากจะเปิด long ก็เป็น timing ของการเปิด long แล้วนะครับเพราะว่าตลาดก็ ลงมาถึง strong support ของแนวโน้ม sideway down นะครับเรายอมรับว่าแนวโน้มระยะกลางมันเป็นขาลงนะครับแต่ว่ามันลงปลา มันก็จะเด้งขึ้นลงลงเด้งเด้งนะครับเมื่อคืน ตัวที่ลงหนักจะเป็นตัวน้ำมันนะครับน้ำมันนี่ลงหนักมากนะครับลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับแล้วก็ แต่อยากให้ดู อาร์ เอส ไอ ของราคาน้ำมันนะครับก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นภาวะ ค่อนข้าง oversold นะครับเพราะว่า เรามาดูตรง high เดิมของของเขาก็จะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดเหรียญก็ลงได้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ราคาน้ำมันเองก็ลงเร็วมากแค่ สามสี่ วันตรงนี้เนี่ยลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยทำให้ oversold ค่อนข้างเยอะ นะครับเดี๋ยวมันก็เด้งกลับนะครับมันก็เป็นเป็นคล้ายๆหุ้นนี่แหละลงแรงแต่ก็เด้งเด้งแรง ครับแล้วก็ ในเรื่องของไวรัสนะครับก็ ยุติการผลิตไป เจ้าหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัว ตัววัคซีนนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่า ในในแง่ของการผลออกมาได้กลายเป็นสองอย่าง ออกมาเป็นสอง เอ่อสองกลุ่มผลที่ได้นะครับกลุ่มแรกคือได้ผลดี นะครับแต่กลุ่มที่สองเนี่ยกลายเป็นหนักเลยนะครับกลายเป็นหนักกว่าเก่านะครับพอได้รับเชื้อทีหนักกว่าเก่า ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆไข้เลือดออกนะครับพอเคยป่วยเป็นไข้เลือดออกอยู่แล้วถ้าป่วยอีกรอบหนึ่งเนี่ย จะหนักมากไม่ได้กลายเป็นว่ามีภูมินะครับกลายเป็นว่า วัคซีนตัวนี้จะทำให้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 ติดแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นใครจะกล้าฉีดนะครับ ก็ว่าเราจะออกกลุ่ม A หรือกลุ่ม B ก็เลยยกเลิกการผลิตไปแล้วอันหนึ่งนะครับก็ส่งผลให้ ตัวดาวโจนส์เองก็เป็นเรื่องของการ take profit นะครับขึ้นมาเยอะมาก นะครับ ตบหน้าทำด้วยดีคุยใหญ่เลยครับตอนขึ้นมา สองพันเก้าร้อย บอก ต้องขอบคุณเขานะถ้า ที่ทำให้หุ้นดาวโจนส์ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ถ้าไม่มีเขาไม่มีทางขึ้นมาได้พูดเสร็จแค่นั้นแหละครับ ดาวโจนส์ลงมาแล้วเกือบ สองพัน จุด นะครับลงมาเร็วมากนะครับแต่ดูแล้วมันยังไม่หลุดแนวรับนะ อืมเนี่ย ยังอยู่ห้าสิบวันยังอยู่แนวรับอยู่เลยไม่ไม่ได้หลุดแนวรับนะครับ ก็ภาพรวมๆ <coughs> ก็คงไปตรงนี้นะครับ ก็ ถึงจังหวะขาลองแล้วนะครับขาลองจงเจริญ ลงมาให้ให้ช็อต มันน่าจะเริ่มตีกลับได้แล้วแหละผมว่า นะครับแล้วก็ไปดูแนวต้านข้างบน ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ก็มีระยะทางให้เล่นอยู่พอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิ มีคำถามอะไรบ้าง นะครับก็มีเข้ามาพอสมควรเยอะเลยนะครับ ทาง Money Station ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับยังไม่มีการส่งคำถามเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวตอบชอบส่งตอนท้ายๆแล้วมันก็ตอบไม่ทัน นะครับ โอเคคุณ อ่านชื่อไม่ออกทีรับนะครับ โคสะกดผิดจะน่าเกลียดกว่า T R U B B โอ้จบ นะครับ จริงๆควรจะจบตั้งแต่แท่งนี้แล้ว ยังยื้อขึ้นไปลากไปเชือดเป็น เกฟสโตนนะครับเหลือ ดับปักวิญญาณ แท้ที่แท้จริงเลยนะครับแล้วก็ จบนะครับรับข่าวราคายาง ขึ้นมาหกสิบบาทมั้งนะครับคุณสมประสงค์ไทยคม ยังเล่นกันอยู่อีกมัน ระวังน้ำมันดิสลับไปแล้วนะครับธุรกิจระยะยาวอ่ะ อืมเป็นขึ้นมา โอเค ครับก็เป็น uptrend นะครับ เป็น uptrend ก็ <coughs> กำลังปรับฐานลงมานะรับจะอยู่ประมาณห้าบาทห้าสิบ <coughs> ต้องระวังระยะยาวนะครับมันนี่เป็นการเก็งกำไรกันเฉยๆธุรกิจจากนี้ไปไม่ใช้ดาวเทียมแล้วนะเขาใช้ ห้าจี กันหมดแล้วนะครับมันมันมัน มัน ไม่ใช่ยุคเฟื่องฟูของเขาแล้วนะครับสำหรับไทยคม ครับสวัสดีครับคุณสาครแฟนพันธุ์แท้นะครับ ตามกันมา ยี่สิบกว่าปี นะครับคุณเล็กนะครับ ที ที ซี แอล ที ที ซี แอล นะครับ อ้าวมีสัญญาณซื้อ เขาทำอะไรเหรอ ในแง่เทคนิคนี้ซื้อสวยงามมากนะครับ ที ที ซี แอล แล้วก็ เป้าหมายไปได้อีกบาทหนึ่งเลยนะครับต้องยืนสี่บาท สามบาทเก้าสิบให้ได้นะครับน่าจะไป ถึงห้าบาท สิบเลยนะครับ เจ เค เอ็น สรุป ที ที ซี แอล น่าซื้อเพิ่มนะครับ เจ เค เอ็น โมคุณเล็กนี่เก่งเนาะเลือกหุ้นแต่ละตัว แต่ เริ่ม overbought นิดหนึ่งแล้วก็เริ่ม อืม เจ เค เอ็น มัน overbought มากเลยนะครับห่างกันเกือบ เท่าไหร่แล้วบาทกว่าแล้วนะครับแล้วมันอยู่หกบาทสามสิบ ก็ทยอยขายได้แล้วนะครับขึ้นไปก็ขายขึ้นไปก็ขายห้ามตามแล้วนะ นะครับเดี๋ยวจะปรับฐานแล้วนะครับ คุณจิรพร เซนเทล อืม อันนี้ moving ใช้ไม่ได้ ครับก็ ไซด์เวย์นะครับอยู่เนี่ยตรงนี้ เซนเทล แล้วก็แนวรับก็อยู่ ยี่สิบสามบาทหกสิบเมื่อเช้าขึ้นลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอเคนะครับเป็นแนวรับสองสองระดับ สำหรับกลุ่มโรงแรมนะครับเอราวัณอะไรพวกนี้เนี่ย เอ่อผมว่ามีข่าวให้ลุ้นนะนะครับว่าเที่ยวด้วยกันเนี่ยถ้าเกิดเขาปรับเงื่อนไขแล้ว ให้ใช้ในจังหวัดเดียวกันได้หมายความว่าอย่างอย่างอย่างผมเกิดจากกรุงเทพเนี่ยผมจะจองในโรงแรมกรุงเทพไม่ได้ นะครับแต่ไม่ได้เกิดในกรุงเทพมีมีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพนะครับอันนั้นต้องไปจองต่างจังหวัด นะครับนครปฐมก็ได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขว่าจองโรงแรมอะไรก็ได้เพราะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องขับรถไปหัวหินภูเก็ตละผมเปิดโรงแรมห้าดาวนอนในราคาถูกๆได้เลยนะครับตรงนี้จะบูมมากเลยนะครับถ้า ถ้ารีบทำออกมานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาขับรถด้วยมันก็บรรยากาศก็เหมือนกันแหละ นะครับ ที วี โอ มันก็จะกลายเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งนะ นอนโรงแรม กลางวันก็ไปเดินช้อปปิ้ง เย็นก็ดินเนอร์ว่ายน้ำไม่ต้องเดินทางอีกด้วย ดีกว่าก็ดีดีกว่าไปไปพัทยาทีจะไปช้อปปิ้งอะไรทีขับรถไปอย่างนี้อยู่ใกล้ๆกันนั่งรถไฟฟ้าไปได้เออผมว่ามันน่าจะบูมนะ ที วี โอ ก็ sideway นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆแนวรับละแนวรับก็อยู่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบริเวณนี้นะครับ อ๋อยังมีครับ คุณแสง แสงชัยปูนนะครับ จบรอบแล้วมั้ง แต่ปูนก็จะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันลงนะน้ำมันลงนี่ตัวที่ได้ประโยชน์จะมีปูนมี ปตท ซี ไอ อาร์ พี ซี นะครับที่ตอนนี้ลงมาหนักมากก็ก็น่าสนใจนะครับ แบงค์ ไม่น่าสนใจเลยนะครับ ตัดใจเถอะคุณศักดิ์ชัยแบงค์เนี่ย ไม่ใช่เวลาของเขานะครับ คุณศิริธรครับใช่เหรอ ครับสวัสดีครับ โอ้ยมันนี่ชนะเต็มเลย ซี อาร์ ซี ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่นะครับว่า C ว่าถ้า สามารถนอนโรงแรม กรุงเทพได้เนี่ยก็จะเป็น เป็นข่าวดีสำหรับเขาเหมือนกันนะครับสำหรับตัว ซี อาร์ ซี หลุดนะรับลงมาหน่อยหนึ่งด้วยนะเนี่ย ยัง ครับ ให้ดีควรจะรีบกลับขึ้นไปยืนเหนือ วันนี้ลงแรงไปหน่อยนะถึงยี่สิบเจ็ดห้าสิบเลยแต่ก็จะเป็นฟลอร์ถ้ากลับไปยืนเหนือยี่สิบแปดได้ยี่สิบแปดสลึงได้ก็ก็ถือว่ายังอยู่ในอยู่ใน support นะครับ ครับ อยู่ อันครับสวัสดีครับคุณชาญสิรินะครับใช่ป่ะไม่รู้ ชาญศรีเหรอ ขอโทษด้วย ซี เค นะครับ วันหลังให้วงเล็บภาษาไทยมาด้วยดีกว่านะ จะกดยากๆ ซี เค มีสัญญาณขายระยะสั้นนะครับก็ดูวันนี้ว่าจะกลับ กลับไปลบสัญญาณขายตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะดูแล้วก็น่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นถ้า ยืนเหนือ สิบเก้าบาทห้าสิบ ได้นี่เป็น buy signal อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ดูแล้วก็โอเคแต่ว่า volume น้อยไปหน่อย ถ้ายืนเหนือ ถ้าวกกลับลงมาเหลือ สิบแปด หก สิบแปด ห้า นี่ต้องขายทิ้งเลยนะครับ มีสองทางเลือกนะครับว่า จะไปต่อหรือจะลง คุณสุวิทย์นะครับ F Smart F Smart มันทำอะไรอ่ะ ผม ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรก็เลยไม่ ไม่สามารถบอกแนวโน้มระยะหนึ่งปีได้นะครับ เพราะว่าเทคนิคมันก็ ส่วนระยะสั้นมันก็ น่าจะลงนะครับ เจอ Morning Star ครับแนวรับได้อยู่ ประมาณหกบาทต้นๆนะครับ คือ คุณ สุวิทย์ต้องไปทำ การบ้านปัจจัยพื้นฐานเยอะๆนะครับฟังจากตรงนี้ดูแล้วเหมือนซื้อแล้วมันลงแล้วก็จะสู้นะครับว่า ทุนทุนเย็น เอ่อมันอันจะเป็นกับดักการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เกิดลงผิดตัวนี้ลงเละเทะเลยนะครับ แอดวานเอาทำไม หลุดแนวรับละ ปันผลเสร็จปุ๊บหมดเสน่ห์เลยนะ อืม ซีเรียสนะครับ ต้องรีบกลับมาลืนหนึ่งแปดสองให้ได้นะครับไม่งั้น ไม่งั้นสาหัสเลยนะลงลงยาวเลยนะครับ ต้องรีบกลับมันโดยด่วนเลยนะครับหนึ่งแปดสอง ร้อยแปดสิบสองอีกบาทห้าสิบ นะครับ อี เอ นะครับคุณธานี เล็กสุดใจ ตัวนี้จะเหวี่ยงแรงแรง มีสัญญาณขายตั้งแต่ตอนหลุด สี่สิบห้าบาทลงมาแล้วนะครับอืมยังไม่ถึงมาถึงแค่ครึ่งทางเอง target ในการลงมาอยู่สามสิบแปดบาทนะครับควร short against port ไปก่อนก็หมายความว่า ไม่ต้องขายขาดทุนหรอก นะครับแต่ขายตัวนี้แล้วจดราคาทุน แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อคืนสามสิบแปดเพราะนั้นเราก็จะลดต้นทุนได้อีกประมาณสามบาท ถ้าเราทุนละสี่สิบสี่ทุนเราก็เหลือสี่สิบเอ็ด มันก็จะง่ายขึ้นในการบริหารต้นทุนนะครับ Tasco อ้าวสวยเลย ชนแนวต้านอยู่พอดีเลยครับยี่ห้าเจ็ดห้าถ้าเบรกได้นี่ก็กลับไปใหม่เลยยี่ยี่แปดยี่เก้าก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ เล่นเทคนิคค่อนข้างสนุกนะครับ ลงตะเลยนะ พี ที ที เมื่อเช้าเราก็ทำ กลับมาเพจ ของไอล่านะครับ พี ที ที แนวรับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นโซนเขาเลยนะครับ แถบๆนี้นะครับ สามสองถึงสามสามห้าสิบประมาณนี้ครับ ถ้าทยอยซื้อได้นะ อย่างที่เรียนให้ทราบมันเดี๋ยวน้ำมันก็ตีกลับแล้วแหละมันลงเร็วไป ทูเป็นไงแอดวานเน่าไปแล้วหนึ่งตัว ทรงเดียวกันเลย อืม แต่ก็ยังก็คงสงสัยจะลงไปลำเป็นแนวรับใหม่ที่ประมาณ สามร้อยสิบประมาณนั้นสามบาทสิบนะครับไม่ ไม่ซีเรียสเหมือนแอดวานนะครับ เพราะมันลงมาก่อนแล้ว คุณปัทมน ไอ วี แอล นะครับ ตัวนี้ก็โหดโหด ลงแล้วลงไม่หยุดเลย อืม ควรจะ ขายไปก่อนนะครับ ยังลงได้อีกอะนะครับสำหรับ ค่อยๆซึมลงเนี่ยน่ากลัว แถวว่ายี่สิบต้นๆนะครับ เอสโซ ลงกัดก็ลงเละเลยนะท็อป อันนี้ก็หลุดเหมือนกันหลุดวันแรกด้วย อืม ก็ต้องยอมรับว่ามันหลุด ก็ต้องคัดทิ้งแล้วครับสำหรับตัวเอสโซ มันเพิ่งหลุดนะ ถึง คุณจิรพร โพนอ่ะ จิรพล จิรพล พี อาร์ เอ็ม พีมามารีนขึ้นเยอะมากเลยนะ ก็ต้องใช้เส้นนี้เป็น เป็นเป็นจุดละ Let profit run แล้วก็จุด stop loss นะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ย <coughs> exponential ห้าสิบวันนะครับ เนี่ยทำงานได้ดีมากเลย ตอนนี้มันอยู่แปดบาทห้าสิบห้า ถ้าไม่หลุดก็ถือต่อไปนะครับ ดูเส้นอินเด็กซ์ซิเป็นยังไง เอากลับมาใหม่ละ อุ้ยแปดหกเลย แข็งแรงโอเค ถือว่า เก้าเดือนเก้าวัน ช้อปปิ้งจริงๆนะครับแล้วยังไงจะเจอกันอีกทีวัน วันไหนอ่ะ วันนี้วันพุธเจอที่วันศุกร์นะครับลงลงวันครับสวัสดีครับ